สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้พี่เอกก็ออกจะตาปื้อๆหน่อยเนาะ เพราะว่าพี่เอมางานวันแม่ ให้ลูกสาวนะคะ แล้วพี่เอก็ถือโอกาสเลย ตอนนี้ว่างๆช่วงรอลูกสาว คืออยากจะบอกทุกคนแล้วก็มาตอบโจทย์ปัญหาทุกๆคนที่ทุกๆคนถามเอว่า พี่เอ เซรั่มของพี่เอเนี่ยช่วยเรื่องอะไรได้บ้าง คือพี่เออยากจะทำความเข้าใจกับทุกคนนะคะว่าเซรั่ม hya ของพี่เอเนี่ยอันที่จริง ตอบโจทย์ทุกปัญหา เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเซรั่ม hya ของเราเนี่ยมันจะมีกรดไฮยาลูรอนเพียวๆเลย 98% ในขวด คือกรดไฮยาลูรอนตัวนี้เขาเป็นกรดที่มีอยู่ในร่างกายเราอยู่แล้วนะ ตั้งแต่เกิดมาเลย ตั้งแต่เด็กเลย เพียงแต่ว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นปั๊บ กรดตัวนี้เขาจะทำการผลิตได้ไม่เต็มที่ อาจจะผลิตน้อยกว่าปกติ ไม่ใช่อาจล่ะ คือ ผลิตน้อยแหละ ผลิตน้อยกว่าที่เราเกิดมาตอนเด็กๆนะ พออายุมากขึ้นเขาจะลดหลั่งตามไปด้วย กรดตัวนี้เปรียบเสมือนน้ำที่อยู่ใต้ชั้นผิวหนัง เป็นตัวที่คอยดูแล คอยเติมเต็ม เซลล์ทุกตัวเลยในใต้ชั้นผิวหนังเรา ก็เหมือนกับน้ำที่อยู่ใต้ต้นไม้ น้ำที่อยู่ตามรากต้นไม้ที่ว่าเมื่อต้นไม้ได้รับน้ำเนี่ย ต้นไม้เขาก็เจริญเติบโตได้เต็มที่ แล้วก็ออกดอกออกผลอะไรผลิออกมาเปล่งปลั่งสดชื่นสดใสเวลาเรามองต้นไม้นะคะ แต่เมื่อไหร่ที่ต้นไม้ขาดน้ำต้นไม้เขาจะเป็นห่อเหี่ยวอ่ะ จะเป็นลักษณะห่อเหี่ยว แล้วก็แห้งแล้งดูไม่สดชื่นดูครบทุกอย่าง กรดตัวนี้ก็เหมือนกันทำงานเหมือนกันกับไฮยาลูรอน โอ้ยไม่ใช่ โทษทีก็หน่อยนิดนึงพักผ่อนน้อย คือกรดตัวนี้ก็เหมือนกันเลยกับกระบวนการของน้ำใต้รากต้นไม้นะคะ คือเมื่อเขามีความสมบูรณ์มีเยอะ มันจะทำให้เซลล์ทั้งคอลลาเจนหรืออะลาสตินก็ตามนะ เปล่งปลั่งสดชื่นแล้วก็มีขบวนการการทำงานที่แบบว่า ดี เพราะฉะนั้นเมื่อเราตอนเด็กๆกรดไฮยาลูรอนตัวเนี้ยเขามีเต็มๆมันทำให้ผิวเด็กเนี่ยเปล่งปลั่งแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่พอเราอายุมากขึ้นปั๊บ กรดตัวเนี้ยลดลงสิวก็มาแหละ ตีนกาก็มาริ้วรอยก็มาคือมาทุกอย่างมาทุกอย่างเลย มันทำให้รู้สึกว่าระบบเราเริ่มจะเสียหายแล้วนะ สมควรที่เราจะต้องเติมเต็มตัวนี้เข้าไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเติมเต็มสารตัวนี้เข้าไปปั๊บผิวหน้าเราก็เหมือนว่าถูกซ่อมแซม จากต้นเหตุเลยทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นสิวจะเป็นริ้วรอยจะเป็นอะไรเขาจะเริ่มรักษาตัวเองแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการที่เราจะมีโอกาสผิวหน้าเด็กๆ ผิวหน้าดีๆ เหมือนตอนเด็กๆ มันก็ไม่ยากเลยถ้ามีกรดตัวนี้เข้าไป ซึ่งกรดตัวนี้ของพี่เอนะ ก็ไม่ใช่ว่ากรดอันตรายหรือจะเป็นกรด ปลอมหรือว่าอะไรเลย เพราะว่าตอนนี้ ไฮยาลูรอนภายในใต้ตลาดเนี่ยเยอะมาก พี่เออยากจะยืนยันนั่งยันนั่งนอนยันตรงนี้เลยว่ากรดไฮยาลูรอนของพี่เอเนี่ยของแท้จากสวิต เป็นเกรดพรีเมียมซะด้วยเขาเป็นโซเดียมซะด้วยโซเดียมก็หมายถึงว่าเขาเล็ก เล็กมีอนุที่เล็กคือทุกคนที่ใช้เซรั่มของพี่เอไปเนี่ย จะรู้สึกได้เลยว่าทาปุ๊บซึมปั๊บซึมเข้าไปใต้ชั้นผิวหนังเหมือนแบบ เหมือนมีอะไรดูดเขาเข้าไปเลยนะไม่ใช่อะไรนะคะมันเป็นเพราะว่าเขาเล็กเขามีอนุที่เล็กพอเล็กแล้วเขาซึมง่ายซึมเข้าไปในผิวหน้าเนี่ยเราได้ง่ายเพราะฉะนั้นการบำรุงมันต้องเป็นเยี่ยมมากกว่ากรดไฮยาลูรอนตลาดทั่วไป คือเพราะฉะนั้นสาวๆที่ถามพี่เอมามั่นใจได้เลยว่าตอบโจทย์ทุกปัญหาค่ะ ไม่ใช่ว่าเขาจะมีสรรพคุณอะไรที่เวอร์ขนาดนั้นแต่ทุกอย่างไม่ว่าเราจะแก้ไขปัญหาตั้งจากจุดเริ่มต้นทุกอย่างจะดีหมด ทุกอย่างจะดีหมดเพราะฉะนั้น คำตอบและคำถามและความเป็นไปได้ของพี่เอเท่าที่พี่เอขายตัวนี้มานะบอกเลยว่าซื้อซ้ำ พอใช้แล้วรู้สึกดีซื้อซ้ำเกือบ 90% อันนี้พี่เอยืนยันเลยพี่เอถึงบอกว่า ในเมื่อบางครั้งทุกคนถามพี่เอมาแล้วพี่เอตอบไปบางครั้งเป็นการพิมพ์ไงเป็นการพิมพ์มันทำให้รู้สึกว่าตอบโจทย์หรือว่าตอบคำถามของลูกค้าแต่ละคนนี้ได้ไม่เต็มที่พี่เอก็เลยอัดวิดีโอตัวนี้ขึ้นมาเลยเพื่อบางคนที่จะเข้ามาเนี่ยจะได้เห็นว่านะกรดไฮยาลูรอนของเรามันทำงานยังไงแล้วมันคืออะไรทำไมพี่เอบอกว่าอันนั้นก็รักษาได้อันนี้ก็รักษาได้ มันคือต้นเหตุของผิวหน้าที่มันรักษาได้ทุกอย่างเพราะเขาเป็นจุดเริ่มต้นของการดูแลผิวหน้าทุกอย่าง มั่นใจได้เลยค่ะ สุดยอด